เป็นพิซซ่าที่เราจะทำกันนะครับนี่ส่วนผสมทั้งหมดนี่คือซอสมะเขือเทศสูตรของเราส่วนนี้ผมซื้อแป้งมาจากฟู้ดแลนด์นะครับนี่ เป็นพิซซ่าที่แสนอร่อยฮ่าฮ่า นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูซอสนุ่มๆนี่สิครับ นี่เป็นซอสที่นุ่มมาก
อืม
มีคนช่วยถ่ายด้วยค่ะ
มาเมอย่าไม่ทำไม่ให้
เทอย่าโดนตรงนี้นะ
มาเมไม่ทำไม่ให้มาเมทำ
ไม่ใช่ทานจะไปเดี๋ยวเตามันร้อนแล้วลูกเดี๋ยวมีอันอื่นอีก
เป็นซอสมะเขือเทศที่สวยที่สุด นุ่มมากเลยตอนนี้ ซอสมะเขือเทศ <laughs> ส่วนที่ส่วนผสมนะครับ
อ่ะมือนิ่งๆมือนิ่งๆ
แต่ผมจะไม่ใส่มาส
ถ่ายรูป อธิบายแล้วเหรอว่าเราต้องเอาซอสมะเขือเทศ
อ่าที่อธิบายยังลูก
อย่างแรกนะครับเราต้องเอาซอสมะเขือเทศมาใส่ในพิซซ่าทั้งหมดก่อน
เกลี่ยหน้า
เกลี่ย
เกลี่ยให้ทั่วๆหน้าแป้งพิซซ่า
ทั่วที่สุดเลย เจ้าพวกพิซซ่าที่ ทำยากเดี๋ยวผมให้ดูเครื่องนะครับ นี่คือตัวเครื่องของผมนะครับ เขาบอกว่าผมวอร์มนี่คือคู่มือ ส่วนฝั่งนี้ก็มีก็เขาก็ทำกันอยู่ เราลืมชีสเลยนี่ชีสผมซื้อมา
ต่อไปก็ใส่
เดี๋ยวมันก็ฉ่ำ
กรอ บ
ต่อไปใส่อะไรดีก่อนดีอะ
ใส่กรอบ
ป้าถ่ายให้อ่ะ
ใส่อะไรดีอะ
นี่
พี่ทีไปทำไป
เอาหน้าเอาคือละครึ่งหน้านี่แบ่งงี้ แบ่งงี้อ่ะสี่หน้า
เอาที่เอาเบคอนใส่ตรงนี้ เบคอน
อ่ะป้าถ่ายให้
เดี๋ยวที่ไทย นี่นะครับผมจะ
ระวังเลอะมือฉัน
ใส่เบคอน ส่วนน้องก็จะใส่ไส้กรอก
ผักหน่อยไหม ข้าวโพดเนาะ
ว้าวหล่นน่ะ
แล้ว พวกนี้เป็นไงพี่ทีกินไหม
ส่วนข้าวโพดก็จะตรงนี้นะครับ และอันสุดท้ายเนี่ยคืออะไร
ก็หลายๆหน้าไปลูกหลายๆอย่างลงไปเนี่ย
โหเบคอนตรงนั้นเต็มเลย โอ้ดูสิครับเจ๋งมาก มาที่เครื่องร้อนละมั้ง นี่หน้าเบคอนของผม นี่หน้าข้าวโพดของผมเหมือนกัน
พี่ที่กินเห็ดไหม
ส่วนนี่หน้าไส้กรอกของน้องผมนี่ไส้กรอกสดๆมาก สดมากๆกว่านี้ เสร็จยังจะไปดูอีกตรงนั้นนะเครื่อง ผมย้ำนะครับนี่คือเครื่องของผม ร้อนแล้วมั้งตอนนี้ ดูพื้นสะอาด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 นี่ ยินสะอาดสะอาดเลย ส่วนแรกทำได้สองด้านนะดู พื้นสะอาดสะอาดมาก มันเจ๋งอะเครื่องนี่ คุณยายทำอะไรอยู่อะ ฮะ คู่มือมันก็จะ นี่หน่อยครับ ส่วนเราไปดูฝั่งนั้นบ้าง
โหพิซซ่าหน้าล้นเขาเรียก
พิซซ่าหน้าร้อนพิซซ่าหน้ารัวมากกว่าตอนนี้
หน้าล้นล้นคือเยอะ คือหน้าเยอะ
คือพิซซ่าหน้าร้อน
จะใส่อะไรวะเนี่ยเมื่อกี้
Pepper โรลี่อ่ะ
ไม่ใช่ชีสชีสเนี่ยชีส
เอาชีสมาใส่ด้วยครับ
สามชีสเลยเหรอ
อืม
ต่างกันไงวะ
ไม่ไม่ค่ะเอาสองชิ้น
เชดาร์ชีส ต่อไปโรยชีสแล้วนะคะ
เราจะโรยชีสกันแล้วเร็ว ชีสไปของลิซ่า
พี่ดีก็อย่างนี้มันจะ ถ่ายด้วยเดี๋ยวถ่ายดู
ใส่นี้หน่อยใส่นี้หน่อยครึ่งหนึ่งฝั่งนี้อ่ะ
ให้แบบนี้ เยอะ
ใส่มะกอก
อ่ะใส่ชีส
มะกอกสดมาก
สั่งได้นะคะโทรที่หนึ่งอะไร
โทรที่เบอร์อะไร
41549 call center
อ่ะ
นี่คือมะกอกสดของเรา
จีบนี่ไปให้เฮียกินไหม
นี่พิซซ่าโอ้โห
อะไรเขาจะไปข้างนอกอะเนี่ยไม่เอา
อุ้ย
ชีสผมชีสมีหลายแบบเลยชีส
เยอะมาก
แล้วก็ชีสอะไร
อันนี้เป็นชีส อันนี้ชื่อชีสอะไร
นี่เป็นชีสที่สวยที่สุดเลย
เชดดาร์ชีส
ถ้าเราถ่ายนานๆเราก็จะไม่ต้องถ่ายวิดีโอหลายวิดีโอนะถูกปะถ้าเราถ่ายนานๆไปเลยอะ
อันนี้เชดดาร์ โหมีแต่หน้า
อืม
แต่มันส่งในไลน์ไม่ได้มันต้องถ้า
เรามีหน้าอีสานด้วยนะคะ
เราลงใน YouTube ก่อนแล้วถ้ากดคำว่าแชร์
หน้าแจ่วบองคุณยายคุณยาย
นี่คือคุณยาย
หมูยอไหม
นี่เอาผักลงตรงนี้มันจะได้ไม่นั่น
มันเป็นชี ส
อ่ะเดี๋ยวให้
นี่เป็น white canada cheese door โอ้โห ชีสชื่อยากจริงๆโหไม่กินชีสแบบนี้ล่ะครับ
อืม ไปเรียบร้อย
หน้าพิซซ่านี่มันเจ๋ง
ไป หน้าตาพิซซ่าครับ
โอ้ถ่ายรูปเก็บไว้นิดนึงวิดีโอมันมีที่ถ่ายรูปอยู่อันนึงเป็นกลุ่มปุ่มสีขาว โอ้เจ๋งเจ๋งเจ๋งถ่ายเสร็จแล้ว
นักอะไรเนี่ยเครื่องร้อนยัง
มันตัดแล้วนะตั้งเวลา ไม่
ตั้งเวลาไว้ใช่ไหม
ใช่
ได้รู้กี่นาทีอ่ะพิซซ่า
เราดูได้ อืม วอร์ม
เขาเป็นเครื่องมืออะไรไหม นั่งพักก่อน เครื่องมันกำลังวอร์มอยู่ผมให้ดูในตรงนี้
อ๋อทำแพนเค้กด้วยนะ
อันนี้ก็ได้แพนเค้ก ทำเครปก็ได้
นี่คือเครื่องพิซซ่าที่โดนประกบแล้วนี่คือหน้าพิซซ่า
ร้อนแล้วครับ
ตอนนี้ร้อนแล้วเหรอโอ้โห
ร้อนแล้วครับ
โอ้ย ไม่ทำแพนเค้กหรือไง
นี่คือหน้าพิซซ่าเรียบร้อยแล้วครับโอ้โห โดนเข้าไปที่ย่างเลย
เฮ้ยไม่ทำแพนเค้กหรือไง
ถ่ายยัง โอเคไหม
เราจะอบแล้วนะ
อบแล้วนะ
กี่นาทีพี่ที
อบแล้วนะกี่นาที
20 นาทีคุณดูวอลลุ่มสิครับ
กี่นาที
20 นาทีอะ เดี๋ยวปิดแล้วเราจะอบพิซซ่าแล้วเราไปรอกันเถอะ ผสมที่ผสมที่แบบยังไม่กินอะไรเลย ชีสยังไม่ได้ใส่เลย
เราดูชิ้นแรกก่อนนะเผื่อมีอะไรผิดพลาด
ได้ไม่นั่นหรอก อ่ะช่วง
เฮ้ยมาเริ่มเหนียวแล้วชีส
ไว้พี่ทีอย่าไปเปิดเดี๋ยวมันนั่นพอแล้วทีนี้รอ20 นาทีเดี๋ยวเรากลับมาใหม่อ่ะปิดไปก่อนค่ะปิดไปปิดไป
bye bye นะเดี๋ยวผมกลับมาใหม่
เนี่ย